บ่เป็นหยังครับ
บอกแล้วว่าเชือกมัด
สวัสดีครับพ่อกับเพื่อเดือหัว เมื่อนี้มานอนหน้าครับ นอนหน้าโตลมหนาวหนาวสุดท้ายของปีนี่ครับบรรยากาศกลางเต็นท์นอนหน้า เครื่องครัวครับ เทคโนโลยีครับ มาเหตุงานอยู่ทงหน้าเลยครับนี่ กลางเต็นท์ บรรยากาศทงหน้าครับ หาแนวกินแรงพี่น้อง ตึกแหครับตึกแห เสียงเวอร์เวอร์นี่คือเสียงลมนะครับลมแห้งครับอยู่ทงหน้า เมืองเมืองครับได้จักโตล่ะ แนวกินแรงแนวกินแรงสองสามตัวละคอคอกับปลาขาว สรุปเสือกห้าวได้บ่ล่ะ แม่นบ่ ล่นล่นพี่น้องล่นล่น
ค่อยๆดูกันนะ
เออดึงดึงอยู่ดึงอยู่บ่บ่บ่ต่ำ เดี๋ยวตัวนึงพี่น้องโอ้ยหมดหมดหมดห้ามึงเอ้ย อ่ะกำลังงานหาแนวกินแรง <laughs> จังซี่ละมันสิได้ปลาข้อใหญ่นี่ อันนี้ไปกินโดยเฉพาะ สาก เอาไปกินเจ้าของโดยเฉพาะ โอ้บ่ใหญ่ปานใดบ่ใหญ่ปานใดจับได้บ่ได้ล่ะ อ่ะตัวมาจับเดี๋ยวหลุดมือ เขาจับเขาหยันมาหลุด กำลังงามกำลังงาม มันน้ำต้มไง น้ำต้มน้ำต้ม เนี่ย เขาต้มมาเด่น มันเป็นต่อบ่ คอมคอมต่อ โอ้เสร็จ ตึงตั้งตึงตั้งอยู่นี่ ตอนนี้ เออ เขาเขาสิไปคอยเล่าแหมาหรือจังไหน หลุดบ่
โอ้ยเกือบตับออก
ฮะ
โอ้
อยู่ในแหวะน่ะ
มันชัดจัง
เอาจังไหน
เอ้ามาก่อนฮะมามาแหกมันจะออก
เออมันอยู่มันมันอยู่ลูกแหพอดีนี่ดิ
เออจะว่าไอ้วันย้ำต่อ ย้ำทาง
เออเดี๋ยว
เดี๋ยวว่าจะจะมันจะมีอีกสองตัวอยู่
แหเลย
มันค่อยสิได้
แน่นอนดิ
ฮะ
อยากไหม
ห้าวไปเป็นบ่
เนี่ยดึงแล้วครับ แต่ว่าเดี๋ยวค่อยไป ว่าแต่ยังมีอีกอยู่อยู่ในแหเนี่ยหลายตัวอยู่
นี่มันก็
อ๋อมันอยู่ทางไหนพ่อม
เนี่ย
ทั้งพุ่นก็สิเปิดนั่นเด้บัด
เปิดให้มันเปิดไป
มันก็บ่ถือคือเก่า
ว่าเป็นไงครับ โอ้ย
บอกแล้วว่าเอาเชือกมัด
โอ้ย
อ่ะลงไปลงไป
โอ
มันได้แต่ลูกมั้นบัดนี้
ย
มันจะบ่ออกบ่ออกตอนสิคืน
ยังวะ มันสิได้อีกประมาณ
เอาเชือกมัดเอาเมื่อกี้
เอารถดีครับ เมื่อกี้ เมื่อกี้ปลาขยายออก ไปแล้วตัวหนึ่ง กำลังสิขึ้นฮอดฟัง
ถามมันต่ำบอกผม
จวด
โอ้ย โอ้ย นี่เด้
โอ้ยเอ้ยยังไข่ยังไข่เออ เฮ้ยมันบ่ติงกันบ่ติง
เออ มันคือบ่ดิ้น
เออ
คือจังว่าไม่อยู่วะ
เนี่ยอ่ายังไข่ยังไข่ อ่ายกขึ้นบ้างยกขึ้นบ้าง
โอ้ เอาละ คือตัวมันหันนี่วะ ว่าแม่นหรอก
บ่แม่นบ่แม่นมึงหันใหญ่กว่านี้อยู่
ว่าตัวใหญ่กว่านี้
ใหญ่กว่านี้อยู่อ่ะ ห้าวออกมานั่นมีมีปลาสลิดอยู่นั่น เอาไปย่างซิดเออ ท่านมีปลาสลิดนั่น
โอ้ยปะตองครับ
ปลาตองบ่เอาปลาตองปล่อยปล่อยปลาตองปล่อย เออนี่พี่น้อง พูด เอาจับเบิ้งจับเป็นบ่ แนวกินแรงเลยครับแรงมาเลย นี่ครับโอ้พูดพูดพูด ครับนี่จะตัวยังไง นะพี่น้อง นี่ครับปลาแนวกินแรงครับครับปลาสองตัว ครับ นอนหน้าเด้อพี่น้องโตลมหนาว ต้มปลาพี่น้อง ต้มปลาคือแรก ปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่ นี่
เดี๋ยวไปสุกต่อ
ครับบรรยากาศ
ไอ้ไอ้ ยำบุกเลยเด้อ
บรรยากาศตอนเช้าอยู่ทุ่งนาครับ อากาศหนาวแห้งครับเมื่อคืนนี้ ทั้งหนาวทั้งลมครับ เบิ่งลมแห้งครับเบิ่งใบไม้ติครับ เบิ่งใบไม้ลมแห้งครับ เบิ่งการนอนเต็นท์ขึ้นครับ บรรยากาศกางเต็นท์นอนครับเมื่อคืน ฮ้อนแล้วฮ้อนบ่ โอ้ย เกือบฮ้อนเกือบฮ้อน
ได้ครับได้
ได้ได้ได้ เปลี่ยนทางเปลี่ยนทางให้มันฮ้อนต้องพ้น
กี่ไข่แบบ
บรรยากาศกินข้าวอยู่หน้าตอนเช้าครับ กินอยู่กลางแดดเลยหนาวหนาว บรรยากาศทุ่งนาแห้งๆครับ โอ้ยลมแห้งๆครับ สำหรับคลิปนอนนากินปลาคอใหญ่ กะคงไว้แค่นี้เด้อครับพี่น้อง ขอบคุณสมาชิกขอบคุณ เอฟ ซี ของพ่อใหญ่เดือทั้งหลายเด้อครับที่ให้กำลังใจพ่อใหญ่เดือตลอดมา สำหรับคลิปนี้ก็คงไว้แค่นี้แหละครับผมสวัสดีครับ นะครับกินข้าวเช้านำกันครับ ทอดไข่ใหม่ครับทอดไข่ใหม่